มีอะไรวะเนี่ย อ๋อใช้ตังค์ซื้อ อ๋อ เฮ้ย มีมีคนส่งพิซซ่า มีอะไรด้วย แล้วเรามีตังค์เท่าไหร่เนี่ยสามร้อย ซื้ออะไรไม่ได้เลย เอาเฮ้ย ไปแล้วเวอร์ เอาว่ะ เฮ้ย เยเกอร์มันเป็นว่ะ งานนี้ เฮ้ย แล้วทำไมมัน มัน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเป็น มันเป็นอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยทำไมมันต่อตัวอย่างงี้วะ เฮ้ย นาย ทำไงอ่ะ เอาแล้วเราไม่ไปทำงานทำการเหรอ เฮ้ย เราต้องไปทำงานทำการเปล่าวะ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห แล้วจะวิ่งไปหามันทำไมวะเนี่ยเราเนี่ย เดี๋ยวแอบก่อน ผมกาก้า ยืนดูเพื่อนโดนไล่ฟัน เฮ้ย คนอื่นไปทำงานทำการนี้ ไอ้แล้วไอ้นี่มาขี่คออะไรแถวเนี้ยเฮ้ย มันมานู่นแล้วเฮ้ย มันไล่ฟันแล้วนะเฮ้ย แอบหลังหินก่อนดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมี medic ด้วยเหรอ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นี่ก่อน แอบแอบก่อนแอบก่อน ไอ้ขี่คอเนี่ยแหละ คนเขาเห็นก็เพราะว่าไอ้ขี่คอเนี่ยแหละเฮ้ย ไปไกลๆดิโห เฮ้ยโหมันมีโล่ด้วยว่ะ ไอ้ตัวนั้นมันมีโล่ว่ะ เอ้ยนี่อะไรเนี่ย มียางยืด เฮ้ย เอาว่ะ มีมีกับดักด้วยเหรอ เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย แล้วของเรามีอะไรอ่ะ Q Q คืออะไร โคล่า แล้วอันนี้อะไรอ่ะ skin อะไรวะเนี่ย potion ghost อันนี้ ghost burger กด R ไหนลองกดดิ เฮ้ย เอาว่ะ มันอำพรางว่ะ เนียนว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย เนียนอยู่อ่ะ เอ้า หลุดแล้วเหรอ ไหน ทีดิ อีกทีไม่ได้เหรอ อ๋อ กด E กด E อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ หายตัวได้ว่ะ เอาไอ้นี่มาพอดี เฮ้ยโหไอ้นี่มันอย่างโหดเลย เฮ้ยโหมันสู้อ่ะ เฮ้ย โอ้โห มันไม่ใช่เกมวิ่งหนีฆาตกรแล้วว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย ไหนของเรามีระเบิดว่ะ อ๋อ ไม่ใช่ เรามีโคล่าว่ะ อ๋อ วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว อ๋อ กินโคล่าแล้วดีด เฮ้ย เฟี้ยวอยู่นะ เฮ้ย โดนไล่ฟันแล้ว โดนไล่ฟันแล้ว เฮ้ย โอ้โห โคล่ามันกินได้เรื่อยๆเลยเหรอ มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันไล่ฟันไอ้ตัวนู้นแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่เคาะไม้ด้วย เออ อันนี้ เฮ้ย เฟี้ยวว่ะเกมนี้ อ๋อ อย่าวิ่งมาทางนี้ดิ เฮ้ย กดกระโดดไม่ได้นี่หว่า เราว่าจะกระโดดขึ้นหินแล้วนะ เฮ้ย อยา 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 ไปทางอื่นดิ โอ้โห เอ้ย โอ้ย ไก่ล่าง เนียนไหม เอาไม่เนียน ไม่เนียน โถ่เอ้ย ตอนแรกเหมือนจะเนียน โอ้โห เฮ้ย แล้วคนอื่นไม่ไปทำมาหากินอะไรเลยเหรอ เฮ้ย ไปทำคงทำ quest ดิ เฮ้ย โอ้ อะไรนะ item asylum เหรอ ได้ได้ เดี๋ยวขอเล่นเกมนี้ก่อนนะ สักสองสามตา ดูท่าทางน่าท่าทางจะเล่นไม่ยาก บอกว่าให้เราไปทำไอ้ puzzle อะไรอะแล้วมันไปทำตรงไหนวะเนี่ย นี่เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ปะก็ไม่ใช่ แล้วมันไปทำ quest ตรงไหนกันนะ อันนี้เหรอ ไอ้บ่อน้ำเนี่ย ไม่เห็นจะใช่เหรอ เอ้ย โดดมาตกใจ เฮ้ย ทำอะไรกันอยู่อ่ะ ดูดิ อ้าว แล้วไอ้นี่ทำเป็นไรนอนอยู่เงี้ย อ้าว หรือว่ามันขิดอ๋อมันขิดเหรอ โอ้โห เอ้ย ไม่น่าเลยเพื่อน เนี่ยบอกแล้วอย่าขี่คอกันเยอะมันหลบยาก โอ้ แล้วเขาทำ quest กันตรงไหนอ่ะ ไอตัวนี้คือใครอ่ะ น้องนูบเหรอ เขาทำ quest กันตรงไหนอะครับ ทำ quest ตรงไหนวะเนี่ย ที่ทำ quest ก่อน เฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงมันดู น่ากลัว เฮ้ย นี่นี่นี่อ๋อ นี่เขียวแล้ว อ๋อ เครื่องปั่นไฟ ไปเลย เดี๋ยวผมไปหาที่เครื่องปั่นไฟก่อน มันอยู่ไหนวะเครื่องปั่นไฟ เอ้านั่นโดนไล่ อย่าวิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางนี้ หาเครื่องปั่นไฟก่อน มิวนอนแล้ว พรุ่งนี้แข่งบาสลืม ยังไงก็ขอให้ชนะนะครับ นอนหลับฝันดีครับผม ขอบคุณมากนะครับ ที่แวะมา ทักทายแล้วก็มา คุยกัน แล้วก็มารับชมนะครับ แต่ผมมาหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอประเด็นเลย มันเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะนะ อันนี้เหรอ น่าจะใช่นะ ใช่ปะ ไม่ไม่ใช่ ไม่หาเครื่องปั่นไฟที่ไหนกันวะเฮ้ย หลงทางเฮ้ย ไอเขาไปหาเครื่องปั่นไฟที่ไหนอะ ฮะ ในนี่ร้องไห้แล้วไปหาเครื่องปั่นไฟที่ไหนกันนะ เอากลายร่างเป็นหินอีก มันไม่เนียนกลายร่างเป็นหินนะมันมาแล้วมันมาแล้วไปละไปละ วิ่งก่อน วิ่งก่อน ไปละ เฮ้ยมันทำไมมันเห็นน่ะ เฮ้ยทำไมมันเห็น ไม่เห็นได้ไงวะ แล้วมันเห็นได้ไงวะเฮ้ย ตามันดีจังวะ โอ้ยจูก่อนจูก่อน แล้วเครื่องปั่นไฟสองเครื่องมันอยู่ไหนวะเฮ้ย โอ้โหเอ้ย หาก่อนเครื่องปั่นไฟสองเครื่องอยู่ไหนวะ ตรงนี้ไม่น่าใช่เมื่อกี้วิ่งมารอบละ เฮ้ยเราคือ เสียงอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นเสียงเพลงตืดๆวะเฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดเลย อุ้ย โอ้ย bleeding อะไรวะเนี่ย โอ้ย เครื่องปั่นไฟก็หาไม่เจอโอ้โหเฮ้ยขิด หาเครื่องปั่นไฟไม่เจอว่ะเฮ้ย โอ้ เฮ้ยแต่เราก็อยู่ได้นานอยู่นะ เออ เสียดายมาหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอว่ะ อืม เครื่องปั่นไฟมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องเรียนรู้ฝันดีครับน้องมิวครับ เฮ้ย